โอเคครับ ก็มาต่อผม TheMr.iseeyou นะฮะ ทำอะไรไว้แล้ว ลืม จาก part ที่แล้วเราจะต่อยังไงดีเรา จำไม่ได้อ่ะ เอาว่าผมกินไว้ในคลังแล้วกัน โหแม่งไข่ไก่นะแม่งโคตรเยอะ โอเค เอ้ย อะไรนี่ ธนู ไม่ใช้เว้ย สิ่งนี้ เอามาคราฟเป็น อะไรดี ที่สี่อันแม่ง ไม่พออ่ะ หินนะ หิน โอเค ทำอะไรดีฟะเนี่ย คิดไม่ออก แม่ง มัวไปย่างอีก part นี้มาทำอะไรเนี่ย งงวะ กูจะทำอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่า บ้าน เรายังสร้างไม่เสร็จแน่นอนนะ ผมก็ไม่รู้จะ อ้าว ไม่รู้จะสร้างแบบไหนดีอะ ไอ้ที่หายไปไหนหมดเนี่ย มีดาบ มีขวาน มีจอบ มีขวาน โอเค ชวบ ชวบ โอ้โห วัว วัว วัวเยอะ โอ้ย แหลก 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 เปิดเข้าไปในล้าวไก่ ปรากฏว่า จับให้ไก่ดึกกัน ชวบ ชวบ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ อะไรเนี่ย วัว วัวออกนอกคอก ใครไม่เคยเห็นวัวนอกคอกก็ดูในนี้เลยแม่งวัวนอกคอก อ้าว อะไรวะ กูบอกตรงๆนะแม่งช่วงหลังๆนี้อะไรฝนมันจะตกบ่อยขนาดนี้นะแม่ง ตกบ่อยมากอะ แล้วอัดคลิปก็แหลกดิ ฝนตก ไม่ต้องถามถึงนะ แหลกแน่ๆ ไม่เข้าใจกับฝนเลยมันจะตกทำไมเนี่ย ตกให้กูแหลก แล้วมันก็สบายใจ ใช่ปะ โอ้ แหลกแหลกแหลก เฮ้ยแกะกระโดดกำแพง เห็นนะแกะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เห็นนะ โอเค ฆ่าแกะแม่งดีกว่า ชัวร์ เอาแกะวิ่งแกะวิ่ง แกะวิ่งไง แม่งฆ่าแกะฆ่าแกะ เราโหดร้ายอะเราฆ่าแกะแม่งเลย ปิดประตู เย็ดหนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ห้าคู่ อ่ะแม่ง กูไม่หลงนะแม่งไม่หลงครบคู่ใช่ไหม พลาดทุกการนะโอเค วัวละวิ่งไปหาวัวดีกว่าแม่งวัวโอ้โห เอาตรงๆเลยนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งออกไป เย็ด หนึ่งคู่ อีกหนึ่งคู่ก็แล้วกัน อาชีหายกูหลงแล้ว กูคิดแล้วว่ากูต้องหลงอ่ะไม่หลงว่ะ เฮีย เยอะงานนี้เยอะ มีกระตุกครับมีกระตุกมีกระตุก ทำมือดึกดื่นอีกแหละ จะรีบมืดไปไหนเนี่ย จะได้ไฟกันอีกแล้ว ในเวลาที่มืดอย่างนี้ ฝนตกเยี่ยงนี้จะมีตัวอะไรมา ให้ผมจัดการบ้างหรือเปล่า ผมเป็นหลุมเป็นบ่อมั่วหมด ฝนตกแต่ไฟยังคงติดอยู่เยี่ยม อ่ะ จบถากหญ้าแม่ง เฮีย ขุดผิดนะเมื่อกี้แม่งไปโดนเอา ไฟนะไฟ ชวบโอเค ไฟยังคงติดอยู่ได้ในท่ามกลางฝนตกมันคือสิ่งมหัศจรรย์ คือสิ่งมหัศจรรย์ ที่เราอยู่ด้วยกันคือเรื่องมหัศจรรย์เฮียมาแล้ว ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ยังเล่นน้ำฝนอยู่ได้นั้นเราก็มา ทุบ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 เรียบร้อย โอ้ยแหลกแหลก ชัวร์ เฮ้ยเจอแล้วเจอตัวแล้ว นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นแน่ ไอ้ชิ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 แม่งมาหากูเองเลยนะ โอ้ยแหลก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  แหลกอย่าโกงตัวแหลกดิเออ เหี้ย มาแหลกทำไมตอนนี้ แหลกได้แหลกดีจังเลยเฮ้ย creeper เราเจอ creeper แมงมุมและซอมบี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยตกลงมาข้างล่างได้ไงเนี่ย เฮ้ยแม่งมีเสือปะจระเข้ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้ คุณเลยกู โอ้ อะไรวะ ฝนแม่งก็ตกโอ้ สภาพอากาศย่ำแย่ตอนนี้ แมงมุมลายตัวนั้น แมงมุมดำตัวนั้นฉันเห็นมันยืนมากับซอมบี้ วันหนึ่งมันโดนฝนมันวิ่งมาที่กูแล้วนี่ จ้าเชื่อ เฮียตายไปแล้วซอมบี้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ปั๊มเลือดแป๊บปั๊มเลือดแป๊บ รอเลือดเต็มนะรอเลือดเต็ม ฉันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย ฉันรู้สึกว่าฉันต้องตาม กว่าอีก ให้สรรพสัตว์ของฉัน โอ๊ยอะไรละอะไรละอะไรละ อะไรละเอ้ยเอ้ยเฮียเฮียเฮียเลยโอ้แบงเอ้ยเอ้ยใครยิงดาบกู แม่ง กูทำไงดีวะเนี่ย เอ้ยเฮีย ไม่ทันแล้ว ไอ้เฮียเกือบตาย โอ้ยตายจนได้ ไอ้ห่านเฮ้ย โอ้โหแม่งอย่างซูฮะ เฮียเวลตั้ง24อะไปตายง่ายๆอะ บอกแล้วความไปเก่าหน้าบ้านนะมันต้องตาย แต่แล้วฝนก็แรง ในเวลาที่ฝนแรง creeper พร้อมที่จะระเบิดบูม แล้วซอมบี้ก็ตายด้วย ผมลงมาหน้าที่ตรงนี้ และผมก็ตายแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยแม่งผีมันอยู่ตรงนั้น กูตายตรงไหนวะ creeper ระเบิดเลย creeper ระเบิดเลย บึ้ง เฮ้ย โอ้โห creeper กูตายอีกรอบ <laughs> ไอ้ห่าเลย โอ้โหโดนสองดอกเต็มๆนะโดนแบบจังๆ อุ้ยตกลงมาจากที่สูงแม่งเจ็บ ตายเราไม่กลัวเราไม่กลัวตายอยู่แล้ว คือ มันยังไงกันเนี่ย โอ้โห ขุดหลุมให้เราแบบ สุดยอดมาก เก็บ item เลยนะงานนี้ต้องเก็บ item นะ เลเวลเราอยู่ตรงไหนหมด โอเคอยู่ตรงนี้ฮะ พวก item พวกของเราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะ เย้ อาวุธ ยุทโธปกรณ์ไม้อะไม้อะ หมดหรือยัง ดูเหมือนว่าจะหมดแล้วนะ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์เลยเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดเลยนะฮะ เจอไปแบบนี้มันก็เนาะ ซ่อมแซมกันหน่อย โอเคเราจะซ่อมแซมให้ดียิ่งขึ้นนะฮะเอาเป็นว่า ขอเวลาผมแป๊บนึงผมจะสร้างฐานทัพผมใหม่ รู้สึกเศร้าใจ เหนื่อยใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น คือ เหลือเลเวล5จากเลเวล24ไอ้เหี้ยเอ้ย เยอะไปอะตอนไม่มีก็ไม่มีเลย พอมาก็มาจังมาเยอะมาแยะมาตะแปะมาทั้งห้าอะไรนะ โอเค เก็บไว้ คุณแตงโมมีเยอะเอ้ยฟักทองอะแม่งมีเยอะ แต่ถ้าเยอะยิ่งกว่าแม่งไข่ไก่อะแม่งโคตรเยอะ กูไม่รู้จะทำไงกับไข่ไก่แล้วเนี่ย จะเอาไปโยนทิ้งแล้วเนี่ย โอ้โหแม่งเยอะเหี้ย เนื้อผีว่าแม่งรู้สึกว่าจะเยอะเลยนะเนื้อซอมบี้เน่าเนี่ย จะทำอะไรดี ต้องบอกกับตัวเองนะตอนนี้ว่าจะทำอะไรดี ก้อนหินมี15อัน เราต้องคราฟ อะไร อ่ะ สิ่งนี้เลยฮะ คราฟเพื่อขุดหินโดยเฉพาะ แม่งกะว่าจะไม่ทำอะไรแล้วแม่งกูจะขุดหินอย่างเดียวแล้ว เชื่อกูดิ ภารกิจการขุดหินจะเริ่มต้นณบัดนี้ เอาของแม่งไว้หมด ของเกะกะแม่งไว้ในคลังให้หมด โอ้โหหินกูเยอะ สัตว์ อะไรวะเนี่ย กูรู้สึกสับสนแล้วเนี่ย ฐาน จะเอาอะไรไว้ตาแมงมุม อะไรเนี่ย ดินกับทรายหรืออะไรเนี่ย ดินทราย โอ้ หินทรายกับทรายแม่ง โอ้โห แบ่งเป็นสองพวกอีก อาหารการกิน จอบขุดจอบขุดอาวุธ อาวุธโอเค แม่งขุดแล้วกูไม่สนแล้วรอบนี้กูขุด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 โอ้ ขุดแหลกครับขุดแหลกขุดแหลก ใครจะว่ายังไงไม่สนใจ เราจะขุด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  เพื่อสร้างฐานทัพใหม่เราต้องสะสมหินจำนวนมากครับ ไม่ใช่ฐานทัพที่ ป้อมกำแพง อะไรนี่มันเป็นกรวดนี่หว่า รู้สึกเพลียนะแม่ง อาบ หัวเริ่มออกนอกคอกอีกแล้ว ขุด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  ขุดแม่ง ทะลุแล้วตอนนี้ เดี๋ยว ขุดหินเพื่อไปสร้างกำแพง เฮ้ยขุดผิดหรือเปล่าวะ โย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  มีอะไรทำนะแม่งขุดหินเล่น การที่จะสร้างฐานทัพแบบแข็งแกร่งเราต้องใช้หินแล้วเนี่ยตอนนี้ โคตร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 แม่งได้กี่อันแล้ววะ ได้กี่อันไม่รู้นะแม่งขุดไปเรื่อยๆ เป็นมุมมองดูหน่อยแป๊บหนึ่ง โอเคเข้าไปเก็บได้ไหมได้ไม่ได้ได้ เหี้ยได้64โอ้ได้เยอะเลยนี่ว่า แรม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  เอา เวรกรรมแล้วกู เวรแหละ กวงแฮะ หายแล้วกำแพงกวงเอาไงดีวะ ขึ้นไปก่อน อย่างอื่นไม่รู้กูขึ้นไปก่อน เย่ ป้อมปราการของเรา เฮ้ยเฮียผิดแหละ หมด หมดไวแท้หินกู เฮีย อ่ะ ตรงนี้ สร้างยังไง ชัวร์ โอ้ เหี้ยเอ้ย ดินมีหรือเปล่า ชวบ ชวบอ่ะ เอาจะเข้ากลับก็เข้ากลับมาเลยวัว อ่ะ เฮ้ยเข้าไปได้ไงนะ เฮ้ยแม่งตัวเฮียนี้เข้าไปทำไมนั้น เขาทำไมในนั้นเฮ้ยเฮีย ไม่รู้แหละใครทำอะไรตรงนี้ไอ้ห่าน บังอาจจะแล้ว ฟักทองโดนปลูกใหม่ฮะ3 ต้นเลย อะไรของมึงเนี่ย จะถ่ายรูปคู่เลย ฮะ อะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไรขึ้นความถี่สูงขนาดนี้ ไม่รู้แม่งนะฮะ เก็บไอเทม ไม่สนใจ เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะแม่งก่อนซอมบี้จะมาเก็บ แม่งแย่งเก็บของกูหมดเลย อ้าว เฮ้ยมึงอย่าเดินเพ่นพ่านดิ อ้าวหายตัวอีก อะไรของมึงวะ ตัวหาอะไรไม่รู้ว่าผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันชื่อ เฮ้ยแม่งหายตัวมาอีกแล้วตกใจหมด มึงเป็นเดอะเมทริกเลย โอ้หายไปมาเนี่ย เดี๋ยวกูเอาไปแสดงหนังฮอลลีวูดซะเลยแม่งเอ้ย ชัวบ ชัวบโอ้ย ยังไงดี รู้สึกว่าช่วงนี้มีอาชีพทำสวนเนี่ยเฮ้ย จ้าเอเบบี้โอ้โหย บักฮาเนย จมลงไปในน้ำเลยกู รู้สึกมันท้าไฟเราแล้วนะ เราก็พร้อมที่จะสู้กับมันหรอก กูยังปลูกผักไม่เสร็จเลย ในจริงมา โอ้ไอ้เหี้ยยิงระยะไกลแม่งโกงชิบหาย ชวบชวบ ชวบ โอ้ยโดนด้วยนี่นี่นี่ โอ้ยโดนงัวด้วย โทษที ซอมบี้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  เรียบร้อย มาอีกแล้วมาอีกตัวมาอีกตัว โอ้ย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  อันนี้ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ชวบ อุ้ย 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 เรียบร้อยมึงระยะใกล้มึงแพ้กู ฮ่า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 เรียบร้อย เลเวล7แหละ แม่ง24นะกว่าจะขึ้นไปถึงอีกก็อีกนมนานกาเลย แม่งสัตว์เราก็ฆ่าเสียมั่งฮะ โอเค กำแพงเรายังไม่ดีพอนะตอนนี้ เรารู้สึกว่านะ ไอ้ซอมบี้เข้าไปอยู่ในกำแพงเราได้ไง เราเห็น creeper นะฮะ เราเห็นแมงมุมด้วย แมงมุมกำลังตามผมมาครับตามมาแล้วตามมาแล้ว ยังไงกัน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  โอเค ไหวอยู่ครับไหวอยู่ ไหวอยู่ creeper โอ้ยแหลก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  โอ้ยตายเลย โอ้โห ข่าวร้ายของกูจริงๆไงแม่งมาแหลกตอนนั้นพอดี เย็ด ตายอีกแล้ว โอ้โหการเอาชีวิตรอดของผมนะ ตอนนี้ที่สูงสุดก็อยู่ยังคงอยู่ที่เลเวล24นะ ตายกับ creeper ตรงนี้ รู้สึกเศร้าใจตัวเอง อะไรของมึงวะ จะล่อ creeper แล้วก็วิ่งหนีนะแต่พอดีมัน lag ก็ไม่ได้วิ่งสิ วิ่งกับหอกอะไรวะ lag แล้วเนี่ย เก็บ item กลับก่อน โอ้โห lag มากว่ะ เอาเป็นว่าเราอย่าไปสนใจเลยฮะเรามาขุด กันต่อเถอะ เหลือเลเวล2ไอ้สัตว์เอ้ย น่าเวทนาเหลือเกิน iseeyou ตอนนี้ก็มีหน้าที่ขุดหินอย่างเดียวนะ อะไรเนี่ย กระโดดดึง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 ขุดหินขุดหินขุดหิน แม่งตรงนี้เริ่มเป็นหลุมลึกลงเรื่อยๆนะฮะ มันเป็นหินทราย ไหนวะหินทราย มันเป็นมากกว่าคำว่าทรายครับมันเป็นหินด้วย โอเคคลิปนี้เราจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะไว้เจอผมใหม่ใน Mr. iseeyou ครับบ๊ายบาย